มิเคยถอยล่นชนชาติศัตรู บางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรู สู้จนชีพตนมลาย ตัวตายดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้นใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้แหลมถิ่นไทยงาม
ขอกราบสวัสดีในปีใหม่ พุทธศักราช 2565 สำหรับพี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทย ที่ต้องการให้แผ่นดินของเราชาติของเรา หลุดพ้นจากอำนาจเผด็จการทหารสืบทอดอำนาจ และอำนาจของนักการเมืองซื้อขายเสียงที่ไร้อุดมการณ์เพื่อประชาชน ที่ควบคุมอำนาจการบริหารประเทศ และสร้างความล้มเหลวนะครับให้พี่น้องประชาชนต้องรับภาระตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมา พี่น้องชาวไทยที่รักชาติทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นปีใหม่เป็นวันแรกที่ผมทนายโสนิ สุวรรณีต้องมาพบกับพี่น้องชาวไทย เพื่อทำรายการในเรื่องของการเมืองของประเทศไทย และการออกจากนะครับภัยพิบัติทางการเมืองร่วมกันกับพี่น้องชาวไทย วันนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ คลิปนี้จะพูดเรื่องการเมืองตามที่ผมได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้นะครับเสร็จจากการเมืองก็จะไล่นะครับทุกประเด็นเศรษฐกิจ การศึกษานะครับพลังงาน กฎหมายและความยุติธรรมไล่ไปจนถึงคุณภาพประชาชนรวมทั้งศาสนานะครับ วันนี้ถือว่าเริ่มต้นปักหมุด ที่จะขอเป็นความคิดหนึ่งและข้อเสนอหนึ่ง ในการที่จะเสนอออกสู่สาธารณะไปสู่การรับรู้ของพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อคิดความเห็นและข้อเสนอของผมนั้นจะเป็นการเติมเต็มหนึ่งพลังที่ยังหาทางออกไม่เจอ จากปัญหาการเมืองของเรากับพี่น้องชาวไทยร่วมชาติทุกท่าน ผมได้กำหนดกรอบประเด็นเอาไว้เพียง 3-4 ประเด็นเท่านั้น ภายใต้ระยะเวลา นะครับประเด็นละ5นาทีไม่เกิน20นาทีครับ ที่จะรบกวน เวลาของพี่น้องประชาชนชาวไทย ประเด็นที่1เราจะมาดูโครงสร้างกฎหมายทั้งหมด ที่มีอยู่ในการเมืองของเรา นะครับเปรียบเสมือนเครื่องมือในการที่จะให้รัฐบาล ขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหา ประเด็นที่2เราจะพูดเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวพฤติกรรมทางความคิดตลอดจนวิสัยทัศน์และความสำนึกรับผิดชอบ ในฐานะนักการเมือง ที่มีต่อประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งสมาชิกสวทั้งหลาย และประเด็นที่3ก็คือเราจะมาเอ็กซเรย์ดูผลงานที่ รัฐบาลชุดนี้ได้กระทำได้ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแต่ละด้าน ว่าเรามีผลลัพธ์ที่ดี ที่ไม่ดีที่เลวร้ายอย่างไรบ้าง และสุดท้ายเราจะมีข้อสรุปร่วมกันว่ารัฐบาลชุดนี้ นะสอบตกในฐานะผู้บริหารประเทศหรือเสมอตัว หรือเราจะให้เป็นพระเอกบริหารงานบ้านเมืองต่อไป นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ประเด็นที่หนึ่งเรามาดูกลไกตัวนี้ดูรัฐธรรมนูญ นะครับรัฐธรรมนูญพี่น้องที่รักและเคารพครับ ท่านใดมีโอกาสได้ศึกษาปีพุทธศักราช 2560 รัฐบาลอยู่ มีอำนาจอยู่ได้ ใช้อำนาจอยู่ได้ นะครับภายใต้กฎกติการัฐธรรมนูญปี 60 นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับมีปัญหาที่เกิดการโต้แย้งโต้เถียงกันมากว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจรัฐบาลให้อำนาจนายกรัฐมนตรี นะครับ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่สามารถที่จะตรวจสอบจากฝ่าย ประชาชนและฝ่ายค้านได้เลย เพราะการดำรงอยู่ของสว 250 คนที่แต่งตั้งขึ้นมาเอง รวมทั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.สำนักคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจราชการแผ่นดินทั้งหมดทั้งมวลนั้น ยังเป็นกลุ่มบุคคลเดิมที่คณะนายทหารแต่งตั้งกันขึ้นมา พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือความจริง ที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 นี้เนี่ยเป็นมรดก เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธ นะครับของคณะรัฐบาลในการทำงานเปรียบเสมือนมาตรา 44 สมัยนายประยุทธ์เข้ามาเป็นคณะรักษาความสงบ ไม่ต่างกันครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับภายใต้โครงสร้างอย่างนี้ ทำให้เราได้แลเห็นการตรวจสอบจากฝ่ายค้านตลอดระยะเวลา นะครับ3 ปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่เราได้เห็นก็คือฝ่ายค้านไม่สามารถ นะครับที่จะเสนอกฎหมายผ่านความเห็นชอบของ รัฐสภาได้เลย เพราะเสียงไม่พอ เสียงที่ไม่พอส่วนใหญ่ไปอยู่ที่เสียงของสว สวเนี่ยเป็นคณะกรรมเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แสดงบทบาท ในการรักษาเก้าอี้รักษาอำนาจของนายประยุทธ์เอาไว้อย่างเหนียวแน่นตลอด โดยไม่มีเหตุไม่มีผลในหลายกรณี เราสำรวจได้จาก ผลงานที่เกิดขึ้นครับ วันนี้3 ปีที่ผ่านมาไม่มีกฎหมายฉบับใดเลยที่ออกจากฝ่ายค้าน และสามารถผ่านความเห็นชอบของสภาได้ นั่นแสดงให้เห็นว่า เจตนารมณ์ของประชาชนไม่อาจบรรลุ ผลสำเร็จหรือเป็นจริงเป็นจังได้เลยภายใต้โครงสร้างเผด็จการอย่างนี้ เขาจึงเรียกว่าเป็นเผด็จการ รัฐสภาเผด็จการทหารไงครับ ทีนี้ เราเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือการ เสนอกฎหมายของภาคประชาชน ในการที่จะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับร่วมเป็นแสนคนครับกฎหมายเขียนแค่ 50,000 นี่ร่วมเป็นแสน200,000 คน เสนอเข้าไป นะครับผลปรากฏว่าเสนอตั้ง2 ครั้ง ในชั้นรับหลักการสวก็ยังไม่รับหลักการเลยครับ เห็นไหมครับ คำว่าไม่รับหลักการก็คือไม่พิจารณาเลย เราไม่ต้องพูดเรื่องกฎหมายอื่นนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ในส่วนของประชาชนเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมไม่มีบทบาท ในโครงสร้างอำนาจ ของรัฐสภานี้ได้เลย นั่นเป็น ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ นะครับ ที่ดีที่สุดที่เราให้เห็นสะท้อนภาพให้เห็นโครงสร้างกฎหมายที่เป็นเผด็จการ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้แลเห็นเรื่องโครงสร้างกฎหมายเพราะฉะนั้น จึงทำให้สังคมไทยได้แลเห็นว่าการที่จะ ทำให้บ้านเมืองให้ประชาชนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น สะท้อนปัญหาแนวทางแก้ไขปัญหา ให้กลไกของรัฐสภาซึ่งถือว่าเป็นอำนาจอธิปไตยเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรรัฐที่ทำหน้าที่แก้ไขปัญหาของประชาชนนั้น ให้ประสบความสำเร็จได้บ้างเนี่ยจึงเกิดไม่ได้ ภายใต้โครงสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบนี้ จึงมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อเปิดทางให้ประชาชนมามีส่วนร่วมเพื่อเปิดทางให้ พรรคการเมืองต่างๆได้เสนอกฎหมายผ่านรัฐสภาได้อย่างมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกับปัญหาประชาชนได้
เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อน
นะครับ
มื้ออื่นจั่งสิ
ทีนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่พี่น้องชาวไทย บังไม่มีใครพูดกัน ผมถือว่าเป็นประเด็นที่เป็นสาระสำคัญที่จะต้องส่งไปสู่การรับรู้ของคนไทย ก็คือ ขออนุญาตที่จะเอ่ยชื่อพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าถือว่าเป็นพรรคเก่าพรรคแก่ พรรคประชาธิปัตย์จัดเป็นองค์ประกอบสำคัญในระบบรัฐสภานี้ ที่จะค้ำยันให้นายประยุทธ์มีอำนาจหรือหมดอำนาจ ที่จะค้ำยันให้รัฐบาลประยุทธ์ฟังเสียงประชาชนหรือไม่ฟังเสียงประชาชน นะครับ และพรรคภูมิใจไทย รวมทั้งพรรคพลังประชารัฐ เป็นคณะพรรคที่มาจากประชาชน และไปนั่งประชุมกันและก็ออกมติมติก็คือคำสั่ง มีผลต่อคนทั้งประเทศ มันก็มีแค่นั้น นะครับมติทั้งหลายที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์หรือความเดือดร้อนของประชาชน มันก็ไม่ต่างจากพฤติกรรมของโจร มันไม่ต่างกัน นะครับแต่เราให้เกียรติเรียกว่ามติของคณะรัฐมนตรีเท่านั้น พี่น้องที่รักและเคารพครับ ก่อนที่จะเข้ามามีอำนาจ ก่อนจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ ทุกคนจำได้ไหมครับ ผมเองยังจำได้เลยเพราะมันไม่นาน3 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับนายประยุทธ์เพราะถือว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการ ประชาชนก็จึงเลือกตั้งเลือกเข้ามาเข้าคูหาให้คะแนนให้ความไว้วางใจ พรรค ภูมิใจไทย นะครับ พรรคภูมิใจไทยท่านไปดูครับ ประกาศจุดยืนชัดว่าจะไม่ร่วมสนับสนุนให้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ให้ประชาชนได้เลือกเขาน้อย ประชาชนก็เชื่อและก็เลือกนั่นคือเจตจำนงของประชาชน มีเพียงพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นที่บอกเลือกประยุทธ์ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่าผลการเลือกตั้งออกมา ถ้าดูคะแนนของประชาชนที่ถือว่าเป็นการแสดงเจตจำนงของประชาชน เขาไม่เลือกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกนะครับ แต่ สองพรรคนี้ โกหกประชาชนทรยศประชาชนกลับลำ ไปเลือกนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์เห็นไหมครับ หากเราพิจารณาอย่างนี้เราจะเห็นว่า โดยเนื้อแท้แล้ว รัฐบาลภายใต้การเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านประยุทธ์จันทร์โอชา และสวเนี่ย ไม่ได้เป็นรัฐบาลที่เกิดจากเจตจำนงส่วนใหญ่ของประชาชนคนไทยเลย แต่เพราะ ความตบัดสัตย์ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตของนักการเมืองในระบบพรรคการเมืองของเรา ทำให้มีรัฐบาลที่มีผลงานในวันนี้ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากมายมหาศาลขนาดนี้ พี่น้องที่รักและเคารพนั่นคือพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นทำให้ท่านทำให้ผมให้พี่น้องประชาชนเราต้องรับชะตากรรมทั้งหมด จากความ ล้มเหลวในการบริหารงานของท่านประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นคืออีกประเด็นที่เราจะต้องให้ความสนใจ เพราะว่า อีกประมาณปีเศษๆนี่ประชาชนก็จะต้องใช้อำนาจอำนาจก็จะกลับคืนมาอยู่ในมือของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นแหละครับจะเป็นวันที่เราจะต้องมีบทเรียนที่ถูกต้องในการตัดสินใจ ว่าเราจะเลือกพรรคการเมืองนักการเมืองอย่างไรเข้าไปบริหารประเทศ แต่แน่นอนครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ ฉบับที่เรามีอยู่นี่แหละครับ ในบทเฉพาะกาล ยังให้อำนาจสว250 คนเนี่ย ยกมือเลือกนายประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าใครก็ได้นะครับเป็นนายกอยู่ แต่ว่าผมยังเชื่อมั่นว่า สถานภาพนายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ตอนนี้เนี่ย หลายคนตั้งคำถามว่า ยังมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของ อายุของนายกรัฐมนตรี ในส่วนตัวผมเป็นนักกฎหมายถ้าหากมีการใช้กฎหมายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย อายุของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับที่เป็นติดต่อกันมา8 ปีจะต้องได้สิ้นสุดอย่างแน่นอนในปีพุทธศักราช2565 นี้ครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับแต่โครงสร้างใหม่ ประธานไปครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดในรัฐธรรมนูญยังเหลืออยู่รองรับใครก็ได้ที่ไม่ใช่นายประยุทธ์ อาจจะเลวร้ายกว่านายประยุทธ์ก็ได้ นะครับในเรื่องของฝีมือในการบริหารงานบ้านเมือง พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือบทสรุป ในเรื่องโครงสร้างและพฤติกรรมของฝ่ายบริหารมาถึงวันนี้ ทางเลือกของคนไทย ทางเลือกของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศทางการเมืองเนี่ย จะมีอยู่อย่างไรหลายคนตั้งคำถามกับตัวเอง วันนี้เท่าที่ผมดู จากประสบการณ์จากการวิเคราะห์สถานการณ์ มองไปข้างหน้าแลเห็นทางเลือกอยู่3ทางที่มันจะเกิดขึ้น ทางเลือกที่1ก็คือให้มีการเลือกตั้งภายใต้กฎกติกาเดิมภายใต้บทเฉพาะกาลเดิมที่ฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐเผด็จการได้เปรียบได้ประโยชน์อยู่แล้ว นะครับ ทางเลือกที่2ให้มีการแก้ไข กฎกติการัฐธรรมนูญฉบับนี้กันใหม่ เพื่อให้ทุกคนได้ปรองดองกันเพื่อให้ทุกคนได้แลเห็นว่าเป็นกฎกติกาที่ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบกัน แล้วให้มีการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม เรียกความปรองดองเรียกความยุติธรรมและหลักกฎหมายนิติธรรมนิติรัฐกลับคืนมา และทางเลือกที่3สังคมไทยใช้บ่อยๆคือฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐ ฝ่ายเผด็จการพิจารณาดูแล้ว ว่า ประชาชนจะเลือกข้างอีกฝ่ายไม่ได้เลือกข้างตนเอง ตนเองคงไม่สามารถที่จะกุมการบริหารบ้านเมืองได้ก็จะรัฐประหารขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นการรัฐประหารเฉพาะกิจหรืออาจจะเป็นการรัฐประหารยาว นะครับผลกระทบอย่างประเทศพม่าอย่างเงี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยของเรา พี่น้องที่รักและเคารพครับในสถานการณ์ข้างหน้า เป็นสถานการณ์ที่พวกเราจะอยู่ในสังคมประเทศไทยร่วมกัน ได้โปรดพิจารณาว่าพวกเราจะอยู่กันอย่างไร แต่แน่นอนครับวันนี้ คงไม่มีใครที่ต้องการจะอยู่อย่างพม่า ผมไม่เชื่อว่า แม้กระทั่ง ฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐฝ่ายทหารเองก็ไม่อยากที่จะให้ตนเองอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นประชาชนเองก็ไม่ อยากเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบประเทศพม่าเพราะเราเห็นอยู่แล้ว นะครับถึงความเลวร้าย ฉะนั้นทางเลือกสองทางเท่านั้นที่เราจะต้องพิจารณาร่วมกัน คือเลือกภายใต้กติกาเดิม และหรืออยู่ภายใต้กฎกติกาใหม่ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือโจทย์ที่พวกเราจะต้องคิดร่วมกัน ตลอดปีพุทธศักราช 2565 กติกานี้สิทธิทางความคิดเห็นที่จะออกมาเป็นข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไทย ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทั้งหมดด้วยความเคารพในความคิดแต่ละท่าน โดยเรายึดเอาประชาชนเป็นหลัก การเมืองของเราต้องเป็นการเมืองเพื่อประชาชนไม่ใช่การเมืองเพื่อทหาร ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเพื่อเผด็จการทหาร ไม่ใช่การเมืองเพื่อนักการเมืองเพื่อพรรคการเมืองแต่จะต้องเป็นการเมืองเพื่อประชาชนทั้งชาติ วันนี้ผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้กลับมาคิดในจุดสุดท้ายนี่คือสร้างการเมืองเพื่อประชาชนทั้งประเทศ นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือธงหรือว่าเป้าหมายที่เราจะต้องนะครับศึกษาและก็มีความเห็นร่วมกัน เราจะเข้าไปถึงเป้าหมายที่พวกเราตั้งเอาไว้ อย่างสันติวิธีได้อย่างไร โดยไม่ใช้ความรุนแรง นี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องร่วมกันคิดและร่วมกันเสนอข้อเสนอออกมาวันนี้ถือว่าผมได้ร่วมเสนอข้อเสนอนี้ นะครับไปยังการรับรู้ของชาวไทยทุกภาคส่วน นะครับเป้าหมายหลักก็คือเมื่อเราได้การเมืองเพื่อประชาชนของเราแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆนะครับเราจึงจะได้รับการแก้ไขได้ เงินภาษีต่างๆที่เราเก็บจากประชาชนจะได้ถูกนำมาใช้เพื่อเป้าหมายที่ถูกต้องและควรจะเป็นควรจะทำในบ้านเมืองของเราเพื่อการฟื้นฟูประเทศของเราร่วมกัน นะครับวันนี้ผมทนายโสนิ สุวรรณีต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังฟังรายการกราบขอบพระคุณพอพ. TV นะครับที่ให้โอกาสพบพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้การเมืองได้ตั้งประเด็นเอาไว้แล้ววันหน้าจะไปเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาศาสนาและก็กฎหมายกราบสวัสดีครับ